ตอนนี้บาซ่าเกมมิ่งครับมีความกดดันเรื่องของการเดินเกมจะต้องทำให้สำเร็จโดยเร็วไว
ใช่ นะครับ มาดูกันฮะเลนกลางก็ถือว่า wave clear อย่างไวครับผมสำหรับทางบุรีรัมย์ครับ
เอเรสครับ โดนไป ก่อนนิดหน่อย
ครับผม
โอ้โหอิสราเอลครับ
ฮะส่งริกเตอร์มาช่วย wave เล็กน้อยพร้อมกับกันไม่ให้มาหรอกมา wave ทิ้งเหมือนกันนะครับผมแวะมาโซนก็ได้ต้นเกมครับน่าจะเดือดอยู่นะดูจากการตั้งโซนของสองทีมฮะ
ใช่ครับ
เป็นริกเตอร์อยู่เลนคาเฟนี่ครับว่าไงพิเศษ
จะบอกว่าตัวโรมมิ่งมีส่วนสำคัญมากนะครับที่จะเดินเกม
ใช่แต่เกมนี้คนลำบากจริงน่าจะเป็นอลิสนะเพราะว่าไม่มีตัวไหนที่จะแบบไปช่วยอะไรเขาได้มากขนาดนั้นนะ
คือเข้าแล้วต้องจบอ่ะ
ใช่
เข้าแล้วต้องมีผลงานนะฮะ
ครับ
ยืดเยื้อนานไม่ดี
เอาหนักครับกดเลือดคืนครับผม
นี่มานี่เลส
1-1กันไปครับ
เอาแทงเมื่อกี้ยิงยังไม่แทงครับเปิด5-2วิ่งไล่ใส่สะบัดดาบนี่ดู กดพ้นระยะไปก่อน แล้วคิวหมาแล้วครับกด5นะครับไซเลนเซอร์นะครับ
ใช่ครับ
บายไปหนึ่งที
เอเลจีงัดหน้าไปหนึ่งทีฮะแต่ว่าการบุกป่าก็อย่างที่เห็นนะคุณวิซี่นะว่าทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเนี่ยน่าจะค่อนข้างน่ากลัวมากนะเพราะว่าคู่หูคริกซี่มาหลอกนี่มันเลวร้ายมากแล้วในการที่จะเล่นบุกฮะ หมายถึงว่าอีกฝั่งเนี่ยรับมือเหนื่อยครับผม
ออกมาเป็นวินเจมทั้งคู่นะครับตัวโรมมิ่ง
ใช่
โอ้โหเนี่ยปัดสะบัดดาบใส่ดีฟ็อกเอ็นและกำลังจะเดินกลับมาอิสดิวครับโอ้ยดูฮะแบบนี้ไม่สวยงามและเป็นเอเลสครับที่เข้าไปสะบัดดาบเก็บ
อุ้ยหลบสวย อุ้ยเรส
first blood ไปก่อน
โอ้โหมาหลอกไม่ถูกใจสิ่งนี้โดน slow จาก2
ครับ
skill จาก skill ของไวโอเลตครับแล้วก็ red buff ครับผมเดินไม่ออกฮะแล้วยังไม่เลเวล4ฮะ
โอ้และการสะบัดดาบนะครับของเอเลสครับก็ทำให้มาหลอกเดินไปไม่ถึงในระยะฟันด้วย
โอ้โหเล่นเป๊ะมากครับเอเรสเมื่อสักครู่นี้ฮะทำให้การเดินของอิสราเอลนั้นเสียหลักไปเลยฮะ
ดีฟ็อกเอ็นได้แต่ยืนมองครับโบกมือเรียกว่า bye bye ท้องฟ้าเลยฮะ
bye bye สายลม
ตอนเช้ากินไข่พะโล้
ตอนกลางคืนกินอะไรเดีย
โอ้โหนะครับยังคิดไม่ออกเลย
เนี่ย
ไปครับเกี่ยวใส่คิวคิวได้น่าจะได้ตัวแรกไปครับเป็นนุนุครับที่เก็บคิวคิวไป
อุ้ย นะจะมีโซดีวายนะแต่ว่า damage ที่โดนมันแรงเกินไปฮะ ทำให้โดนเก็บไปเหมือนกันครับตอนนี้บุรีรัมย์น่าจะได้มังกรแล้วแน่นอนนะตัวนี้
First blood ในเกมนี้เล่นง่ายนะครับจาก damage ของคริกซี่และมาหลอกนั่นแหละครับ
ใช่ครับ damage ปิดเขาน่าจะทำได้ง่ายรวมถึง CC ได้ไหมนะคิวเลนค่อนข้างชอบนะครับกับเกมที่ในทีมเนี่ยมี CC ให้เยอะๆนะครับผม เปิดจังหวะได้ทำให้ fight มั่วๆฮะนัวๆไว้ก่อนครับผมแล้วคิวเลนก็จะได้เล่นแบบสบายใจ ซึ่งเกมนี้มีทั้งตัวอย่างคลิกซี่มีตัวทั้งมาหลอกครับผมเยอะเลยทีเดียว
โอ้และเอเลสออกมาเป็นรองเท้าสนิทบูทด้วยครับมากี้ครับเจอจอมมี่วางดอกไม้เข้าไปถอยกลับทันที
นะ โซแมนเจอฟอร์เรนก็ไม่เอาอะไรเลยครับผมโอ้โหแล้วตรงนี้
นี่ครับส่วนนี่ถามว่ากลัวไหมล่ะกลัวไหมล่ะ
ไม่กลัวเลยครับผมเล่นใส่กันยับยับครับเกมนี้ฮะ
เข้ามาจะสะบัดดาบนะครับเปิด 5-2 ครับฟันใส่ครับ BQQ พยายามจะเข้ามาหาตำแหน่งและกดฟูจิเลนใส่เอเลสครับเลือดเหลือน้อยและใช้ท่า2กันไว้ได้อยู่
เอ้ย retaliate ไปพอดีเลยนะครับผมคือเก็บไว้รอแล้วแหละนะครับแต่ว่าเสียเลือดไปเยอะแบบนี้ครับบุรีรัมย์น่าจะโซนล่างแล้วครับ
เอาครับเลือดเหลือน้อยเห็น QQ กันป้อมและเอเลสวาร์ปครับถอยกลับทันทีนะครับ creep เหลือ1ตัวนะครับให้ป้อมเคลียร์ออกไปได้อยู่นูนูรอจังหวะยกนะครับ flicker ไม่มีนะครับระยะก็ยังไม่ได้
แต่ว่า QQ เล่น safe มากฮะยืนติดล่างเลยครับผมการที่จะไปยกไม่น่าจะง่ายเท่าไหร่ ส่วนด้านบนนี่อย่างที่เห็นครับจอมมี่ต้องพยายามจะขึงไว้ฮะตรงนี้
เอาครับกระโดดเข้ามาทับเลยครับไม่ต้องยกให้เสียเวลาครับบอกเลยว่าทับหนักๆครับเอเลสและเป็น QQ กดอาร์โนเลตเคลียร์
เวฟเคลียร์
creep ได้อยู่ครับ
โอ้โหช่วยกันได้สวยครับผมอย่างน้อยคือยังยื้อได้แต่อีกฟากหนึ่งทางบาซ่าทำอะไรได้ไหมฮะโอ้แต่ยากเนอะด้วยความที่เป็นอลิสด้วยเลยครับผมแล้วป่าไวโอเลตครับใช้เวลาในการเล่นครับจะช้ากว่าเยอะเลยครับผมแล้วเสียป้อมล่างในที่สุดฮะ
ยื้ออย่างเต็มที่แล้ว
ค่อนข้างเล่นยากครับผมสำหรับทางด้านของบาซ่า
อ้าวมาหาตัวมาร์กี้ครับซูเปอร์แมนเฟิร์สวันเป็นจอมมี่
เหมือนเดิมครับแวะเก็บภาษีเลเล็กน้อยครับบาซ่าต้องรอสเกลนิดนึงครับผมสำหรับทางตัวของไอเทมฮะ
ไอ้วงนี้มองไม่เห็นในพุ่มนะครับเห็นแค่ระยะยิงของตัวเอง
ว่ากันไปครับพยายามเล่นบุกกันต่อเนื่องผมซีซีเขาพร้อมมากครับซีซีเยอะมากเลยครับผม
มา 5คนครับโอ้ป่าใส่
อุ้ย
QQ ครับหายไปครึ่งหลอดนี่ยังไม่โดน damage จากสิ่งอื่นใดเลยนะ
damage คิวเลนครับอย่างที่เห็นครับด้วยความนิ่มของเพนด้วยนะคือถ้าไม่ได้อยู่ในสถานะโซดีวายโดนตีคือเจ็บครับผม
โอ้และออกมาเป็นโซลิเวอร์แล้วด้วยครับเฟิร์สวัน
เนี่ย เอาทีเจ็บแน่นอนครับผม เอาจริงป่าทั้งสองทีมก็ถือว่าได้เรื่อยๆนะทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้แบบเอะอะจะไปเวทขนาดนั้นแต่ว่าเน้นกดดันที่เลนข้างๆครับผม
เอาครับมาเล็งใส่เต๋าเอ็กซ์ stun ได้สวยครับเบรกเฟิร์สวันได้ก็จริงครับและใช้มาร์คออฟฟอร์ดยื้อมากระทืบตรงนี้นูนูกำลังจะลงไปนอนเอเลสครับตามไปเก็บครับและเป็นคิวคิวที่เก็บได้โอ้มาร์กี้ครับเรียกว่านะผลักครับไปด้านบนแต่เหมือนจะไม่โดนใครครับแต่ว่าผลักมาด้านล่างจอมมี่กดครับมาออฟฟอร์ดหลบสวย
อุ๊ยหลบไถสวย โอ้โหทำสวยฮะตรงนี้ครับฝั่งของบุรีรัมย์ฮะ ไฟของบาซ่าค่อนข้างยากทีเดียวครับเกมนี้อลิสรับความกดดันจากฝั่งบุรีรัมย์ค่อนข้างมากทีเดียวฮะ อย่างที่เห็นครับว่าปกติแล้วอลิสนะมักจะมีตัวเลนกลางหรืออะไรก็ตามแต่ครับที่สามารถที่จะเปิดพุ่มให้เขาได้ฮะเกมนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีฮะต้องใช้ริกเตอร์ฮะค่อนข้างเยอะครับผมแต่ริกเตอร์ก็ยุ่งครับ ดังนั้นอลิสเหมือนแบบดูแลตัวเองไปครับผม
เลสมาเจอกับดีฟ็อกเอ็นอีกครั้งครับ
โอ้แล้วดีฟ็อกรวยจัดๆครับผม
นี่ เอาครับอิสราเอลมาพร้อมกับนูนูครับ คู่หูประสานกายครับเอเลสโดนเปิดไปก่อนครับ ข้างล่างมากี้ครับ เรียกว่าผ่านพุ่มไปและหลบ skill นะครับของเฟิร์สวันแต่โดนจอมมี่รุมเข้าไปเรียบร้อยครับลงไปนอนมากี้
เรียบร้อยฮะตรงด้านตัวของซูเปอร์แมนเกมนี้ฮะค่อนข้างจะมีความเล่นยากก็ออกไปเติมค่อนข้างลำบากทีเดียวฮะ เจอคิวเลนเจอตัวอื่นแวะเข้ามาค่อนข้างบ่อยครับผม โนบาซ่าขึ้นบนมาเยอะมากครับตรงนี้
ใช่ครับตีเก็บคีป่าแล้วครับ
ได้นะเนี่ย
โอ้ใจอยากจะได้เอเลสเข้าไปเปิดฝืนใส่ตัวของทีมฟ็อกเอ็นหายไปเกือบหมดหลอดนะครับโอ้โห skill แรงจริงๆ
แต่ต้องชมนะว่าถอยกันไวครับแต่ว่าฮะสุดท้ายแล้วครับป่าด้านล่างครับโดนไปแล้วเรียบร้อยฮะ
นี่ครับโดนด้านล่างเสร็จปุ๊บจอมมี่รำครับดาบ1ครับและดอก2ครับเก็บได้ก็จริงแต่อยู่ในป้อมมาร์กี้พยายามจะยื้อให้เฟิร์สวันอยู่ให้นานที่สุดนะครับและมีคิวคิวลงมาช่วย
ค่อนข้างที่จะมองแล้วว่าได้แค่นี้เช่นเดียวกับด้านบนนะทางฝั่งของบาซ่าครับเล่นระวังตัวครับแต่ด้านบนตรงนี้ฮะมาแล้วครับบุรีรัมย์
โอ้วางครับตัวโคโนโฟไปแล้วแต่ว่า skill damage เหมือนจะยังไม่พอที่จะเคลียร์แบบเบ็ดเสร็จครับต้องให้เอเลสเข้ามาช่วย
แวะตีไปครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับคุมความได้เปรียบช่วงต้นเกมนะครับผมแต่ถามว่าป่าโดนหนักไหมถือว่ายังไม่หนักนะครับผม ไวโอเลตยังได้ฟาร์มตามความที่จะเป็นได้ครับ
ขอแค่จังหวะยืนหนึ่งครั้งและบุรีรัมย์เจ็ดสปอร์ตครับชะงักนิดหนึ่งฮะ ไวโอเลตได้ยิงก่อนนี่รู้เรื่องเลยนะครับ
ฮะแล้วไวโอเลตตอนนี้มีทางบล็อกเก็ตสเปียร์แล้วนะครับผม damage ก็จะเริ่มมานะฮะ
ใช่ครับ ออกมาสักพักเนี่ยเหลือแค่เคิร์ฟซันติครับและเอเลสครับรับ
ใช่
damage ไปครึ่งหลอดฟูซิเลตมาแบบนี้กด5-2ครับพยายามจะหนีครับและกด flicker หนีออกมาได้ฮะ
ใช่ครับยังไม่อยากจ่าย Mark of Frost ครับซึ่งก็ถูกแล้วฮะ
ยิงไปครับไลฟ์เฟิร์สวันนี่คือความแรงของไวโอเลตเด็กชายบีมครับที่กำลังจะพุ่งขึ้นมา
ใช่อันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะสำหรับความที่จะ ต้องมารับ damage ที่แรงจากไวโอเลตนะครับผม ส่วนด้านบนนี่คือน่าจะต้องยอมปล่อยนะฮะขัดไม่ทันแล้วครับ
ใช่
นี่คือปัญหาที่บาซ่ารับมาด้วยแหละนะครับก็คือเขาจะค่อนข้างช้าฮะบุรีรัมย์อีสปอร์ตดูเล่นได้ไวกว่าเยอะไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของ wave clear ฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นในเลนครับผมบุรีรัมย์อีสปอร์ตค่อนข้างจะเล่นง่ายกว่าบาซ่าอยู่พอสมควรนะ
ซูเปอร์แมนแหวกตำราก็มีความเสี่ยงเป็นธรรมดา
ใช่ เพราะว่าซุปที่เขาหยิบมานี่หยิบเปิดด้วยนะครับหยิบเปิดแบบยังไม่เห็นด้วยว่าจะล้วงอะไรฮะ
นั่นแหละครับ
เปิดเองนักเลงพอครับผมแต่ว่าแผนมันชัดครับผม
มาตรงนี้เอเลสครับเล็งไปที่อิสราเอลครับ QQ ครับเปิดใส่นูนูก่อนครับและเล็งครับ2 target ตรงนี้อิสราเอลกดช็อคหนีทันที
โอ้โหเอาตัวรอดไปได้ถึง2คนนะตรงนี้ฮะ flicker หนีไปฮะนูนูนี่ไม่รอช้านะครับแต่ด้านล่างฮะ
ข้างล่างจอมมี่ครับเจอมาร์กี้ครับมาไล่ออกจากนะครับที่ของเขา
ข้างบนฮะ
เปิดวันกับเอเลสครับใช้ท่า2กัน damage ได้เยอะจริงครับและกด
เพื่อนกำลังมานะ
Mark of the Hunter ครับยื้อครับและ Mark of Frost เข้าไปด้วยครับและเป็น
อัตโนเลต
QQ เก็บตีฟ็อกเอ็นรวมถึงเฟิร์สวันไปนะครับใช้เลนเลสไซเคิลกลับมาทั้งคู่
โอ้ ย
double kill จาก QQ
ใช่ครับเหมือนว่าจะพยายามเล่นมากไปหน่อยนะสำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์อีสปอร์ตครับเสียไปครับตรงนี้ ต้องอย่าลืมครับพลังของเพนนะฮะแล้วตอนนี้โซสกอร์มาสักพักหนึ่งแล้วครับผมทำให้ fight ตรงนี้ก็เริ่มจะไม่กลัวแล้วฮะเจอได้ครับ
โอ้จริงๆอ่ะตัวของ DFN โดนแค่ LS คนเดียวที่ยังไม่ได้ออกของ item damage โอ้โหคุยกัน
โอ้โหโอ้โหเอ๊ะ
อ้าวและช็อกไปอิสราดิวครับโอ้แล้วเหงาเลยฮะ
เอ๊ะ what
โอ้มาแบบนี้ เหมือนกับว่าเอ้ยใครจะเปิดก่อนครับต่างคนต่างไม่รอครับและอิสราเอลครับกดมาออฟฟอร์สครับแต่มาร์กี้ลากออกมาไม่ได้ครับและกลายเป็นบาซ่าครับได้เปรียบ
แล้วเมื่อกี้ทางตัวของนูนูก็กดเอเลไซเคิลมาแล้วเรียบร้อยนะเมื่อกี้ตกใจฮะน่าจะขี้แตกนะถ้าผมดูไม่ทันเมื่อกี้ฮะ
โอ้โหเนี่ยคริแตกไม่ว่าตัวระเบิดด้วยฮะ
ใช่ครับ ก็คือเป็นอลิส skill เดียวนะคุณวินซี่โคโนโฟไปแล้วยิงฮะตายเลยครับผม
ครับ ผมอาจจะแอบแปลกใจนะ
ทำไมฮะ
เขาไม่เปิด replay ให้เราบ้างเลย
<laughs> วันนี้ดูเงียบๆใช่ วันนี้หน่วย
ครับผม
replay ดูเงียบครับผม
เราต้องเปิดเองหรือเปล่า
ใช่แต่ผมดูอยู่ครับผมเปิดเองฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ damage ของบาซ่าเริ่มที่จะอันตรายกันนี่ฮะเหมือนเรา
เฮ้ย เฮ้ย
สั่งได้ฮะแต่ว่าไม่ใช่ตรงที่เราจะดูครับผมแล้วเนี่ยมาดูด้านบนครับการที่จะเล่นพยายามจะใส่ LS มากจะเกินไปครับใช้เวลานานเกินไปในการเล่นครับทำให้ทาง QQ เนี่ยเข้ามาเติมนี่ไงฮะโคโนโฟวึบก็มาครับ DCB ครับไทเคิลไฟเออร์ครับยิงเข้าไปอัดใส่
โอ้ตัดภาพมาดีฟ็อกเอ็ดเจอคิวคิวเข้าไปโซโล่เดี่ยวครับหายครับบอกเลยว่าอดเฟี้ยว
โอ้ DCB ไวโอโคตรแรงเลยมันซี่
โอ้แรงจริงครับอย่างที่บอกคือขอเวลาเพียงแค่นิดเดียวแล้วมาร์กี้โดนปาดจากอินซิดิวแต่ว่ากดท่าสองนี้ออกไม่ได้ครับและกลายเป็นครับตัวของอินซิดิวต้องใช้ช็อคหนี
โอ้ ยรอด โอ้โห อันตรายฮะ damage ของทางด้านไวโอเลต DCB ตอนนี้ครับวินซี่ฮะขึ้นมาเป็นโบสลอเตอร์แล้วครับผม
เพียงแค่รอเท่านั้นนะครับ
แล้วที่สำคัญนะโอ้โอ้โอ้
โอ้และอินซิดิวครับโดนเอเลสตามติดอาร์โนเลตเข้าไปกระแทกใส่หน้าครับแล้วเป็นคิวคิวปิดสกอร์ไป
เอานะ โอ้โหโดนเข้าไปเต็มๆครับผมแล้วด้วยมีความมีโซสกอร์แล้วด้วยครับไม่กลัวมาหลอกอีกต่อไป
โอ้แล้วเฟิร์สวันครับก็ต้องไปทำอย่างอื่นเก็บป้อมล่างเพิ่มเติมไปฮะ
โอ้โหแล้วอย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมนะว่าทางตัวของไวโอเลตตอนนี้ครับ10 นาที Mark of Frost ยังไม่ถูกจ่ายเลยครับในขณะที่ทางบุรีรัมย์นี่ใช้กันไปหมดแล้วฮะ
และอินสริวใช้ช็อคเพื่อหนีอีกครั้งครับดูไม่ค่อยดีฮะสำหรับอินสริว
ไปครับเสียป้อมด้านบนครับทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเริ่มเป็นฝ่ายที่โดนทางบาซ่าเกมมิ่งกดดันแล้วครับคุณผู้ชมครับ และที่สำคัญที่สุดเลยครับ Mark of Frost ครับอย่างที่ได้กล่าวไปฮะบาซ่ายังเหลืออยู่2 เม็ดนะฮะที่ผมเช็คดูล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ฮะ
ไปเปิด Dark Slayer ครับบาซ่าเกมมิ่ง
เนี่ยเพนครับกับตัวของไวโอครับ สบายๆนะ Dark Slayer ครับอยู่ในมือของบาซ่าเกมมิ่งเรียบร้อยฮะ
เอสกอร์เต่า X005 นะครับ
ได้
มีมาร์คฟอร์ตี้รีเวนด้วย นะครับ
ทีนี้ก็จะเริ่มเล่นยากครับสำหรับ mage ขาตายอย่างนุนุนะฮะโคโนโฟชุดเดียวอาจจะทำให้ตายได้ทันทีในเงื้อมือของปืนอย่างไวโอเลตฮะ
ตัวตีใกล้ทั้งหลายแหละนะครับอิสดิวจอมมี่เฟิร์สวันครับติดสโลนเหนียวเข้าไป1ชุดนี่
หนืดหมดนะ
และถ้าเกิดว่ากระแทกใส่เป็น LE แบบถูกต้องเนี่ย QQ กับ DCB damage สูงมากนะฮะ
ผมชอบไอเดียการแบ่งกันออกของมากเลยนะสำหรับบาซ่าเกมมิ่งนะคือปกติเนี่ยอลิสมักจะเป็นฝ่ายที่แบบเฮ้ยโยนบังคับไม่ต้องไปรีบหยิบโซสกอร์มาใช่ไหมแล้วให้เพนไปซื้อฟูลดามอะไรเงี้ยแต่เกมเนี้ยเพนยอมเสียสละก่อนนะมิซี่สังเกตไหม
ครับ นะฮะ
เสียสละก่อนให้โซสกอร์ชิ้นแรกครับทำให้อโพคาลิปมาช้าก็จริงนะครับแต่ว่าอลิสจะไล่ฟอสซี่รีเวนไวนะซึ่งเกมเนี้ยฟอสซี่รีเวนเนี่ยมีผลเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของนูนุนะครับจอมมี่นะหรือว่าอิสราเอลเองก็ตามฮะ
อ้าวครับโดนเปิดครับจอมมี่
เนี่ยลำบากนะครับตอนนี้ครับเดรกมาเนสเตอร์ครับและป้อมด้านล่างครับเรียบร้อยแล้ว DCB มีดาบแดงแรงฤทธิ์แล้วครับ
บอกเลยว่าเป็นแผนที่แบบเล่นเหมือนเดิมนะสำหรับบาซ่า
โอ้โห 12 ทีเงินหมื่นครับลินซี่ไวโอเลต
ครับ ไม่ได้โดนกดดันครับไม่ตายด้วยครับตอนนี้ต้องแยกออกไปแล้วครับได้ป้อมด้านนอกมาจริงครับฝั่งของบาซ่าเกมมิ่งก็ได้มาเช่นกันทางล่างครับตอนนี้บาซ่าดันเดรกมอนสเตอร์เข้าไปครับและถอยกลับไม่เสี่ยงครับและมาดักรอคนที่สงสัย
ใครจะเป็นคนที่สงสัยฮะแต่บอกเลยว่าสงสัยแค่คิดจะสงสัยก็ตายได้ครับไวโอตอนนี้แรงเกินฮะอุ้ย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 จอมี่
โอ้ยนี่ครับ คือเพียงแค่เสี้ยววินาทีที่ลังเลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสปอร์ตอาจจะตัดสิน fight ได้เลยนะฮะ
อันตรายเกินไปครับกับตัวของ damage ของไวโอเลตฮะ
ยืนนานไม่ได้ครับ
เจ็บจัด
นี่ครับเอเลสไปสกิดใส่เอเลสดิวก่อนนะฮะ วางสตาร์ทโอ้โห้เอาปอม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 
โอ ย
ตกใจนึกว่าเลือดคน เมื่อกี้โอ้โหนึกว่าเลือดคนกันทั้งคู่
<laughs>
ทำไมเลือดคนลดเร็วจังแล้วก็ใช้ช็อคเข้ามาครับหนาวครับเสีย skill ในการเปิด fight แล้วครับบุรีรัมย์เจ็ดสปอร์ตครับและข้างล่างคลิปกำลังจะดันเข้าไปเฟิร์สวันเลือกที่จะแยกดันครับพอเข้า fight ดูมีความเสี่ยงมากเหลือเกินและพอเห็นเฟิร์สวันโผล่ด้านซ้ายครับบาซ่าเกมมิ่งครับผมเข้าขวาทันทีเปิดเกราะโดยอลิสครับและหาจังหวะครับที่จะเข้าแบบไม่คิดชีวิตและเฟิร์สวันเข้าถึงหน้าบ้านแล้วนะฮะเอาเลยครับ
เฮ้ยมีคนเนียน เดี๋ยว
เขาเซียนแต่ผมเนียนเขาเซียนแต่ผมเนียนครับเฟิร์สวันไม่ได้กล่าวไว้โอ้โหเขาเซียนแต่ผมเนียนจริงๆ
เฮ้ย โอ้โหฮะทำผิดอย่าเผลอครับอยู่ๆก็กลายเป็นฝ่ายที่ได้ตีขึ้นบ้านไปซะอย่างนั้นครับผมสำหรับทางด้านของ First One
และมาตรงกลางคิวคิวโดนไล่ไปเลือดเกือบจะหมดหลอดครับและกลาย้เป็นฝั่งของบุรีรัมย์เจ็ดสปอร์ตได้เปรียบครับเป็นพื้นที่ของการเล่น
เอ ย ได้ไปโอ้โหเล่นใหญ่อะจอบี้
เอาละจอมมี่ครับเปิดมาใส่ DCB แต่เขาถอยถิกกิ้งกลับมาทันและขอจังหวะยิงไปโดนครับด้านหลังแทนครับและเก็บจอมมี่ได้และเป็นเอเลสครับที่ยืนค้ำอยู่นานมากมีมากกี้เข้ามาช่วยครับและเก็บนูนูไปอีกหนึ่งคน
โอ้ยแรง โบ๊ะ โอ้ย
double kill จาก DCB เด็กชายบีม
เอาแล้ว First One บอกไปด้านบนเหมือนเดิมดีกว่าครับแต่คิว
และคิวคิวโดนตามมาแบบนี้ชีวิตก็สิ้นลงไปครับและเหลือเพียงแค่3ฮีโร่ในการกันในขณะที่บาซ่ายังอยู่ full team
โอ้โหบอกเลยว่าอย่าเผลอเซเรสครับ
เอเลส1-3มีท่า2ครับจะไปกลัวอะไรแต่โดนฟูซิเลตทำ
โอ
จะเป็นต้อ้งถอยก่อนและดู DCB โอ้โหเด็กชายบีม
ย เฮ้ยตายนะ โอ้ โห
กิ้งทีมีดับครับ
โอ้โห
เรียกว่าตัวขยับมีโดนจับทันที และไปที่ด้านล่างต่อครับบาซ่าเกมมิ่งครับแม้ว่าจะพยายามออกมาเคลียร์แล้วเฟิร์สวันแต่ไม่สำเร็จครับตัวเองโดนครับเรียกว่าเก็บ kill ไปครับและ creep เข้าหน้าบ้านกดช็อคเข้าไปกลางวงครับและพยายามจะเคลียร์ออกทั้งหมดครับและจอมมี่เพิ่งจะมาและตัวเองไม่มี skill ในการเคลียร์ creep ต้องใส่ฮีโร่ทั้งหมดนูนูกำลังจะมาจากด้านหลังครับหาจังหวะในการยกครับและกด ulti ออกไปก่อนเพื่อที่จะเคลียร์ creep ทั้งหมดครับและกลายเป็นเฟิร์สวันที่พลาดไปอีกครั้งหนึ่งรอบนี้ไม่มีเอเนไซเคิลแต่คิวคิวมาแล้วจากด้านหลังและใช้
เอ้ย
skill ใบใส่นูนูและเปิดปิดสกอร์ไปและมาร์กี้ครับใช้
เรียบ
skill ทุกอย่างและเหลือแค่อิสลินดิวเท่านั้นโอ้ไม่มีใครกันบ้านโดนเก็บ ace ก่อนที่จะจบเกมโดยบาซ่าเกมมิ่งครับบุรีรัมย์7อีสปอร์ต
โอ้โหอะ